สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูปลานะครับในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูปลาจะพาเด็กๆไปหามวลและปริมาตรของของเหลวนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเด็กๆไปติดตามชมในคลิปวิดีโอนะครับและวันนี้คุณครูปลามีคุณครูสาวสวยๆนะครับมา เป็นวิทยากรนะครับท่าน เป็นวิทยากรที่สอนให้เด็กๆนะครับ อาจจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการหามวลและก็หาปริมาตร ของของเหลวนั่นเองนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับคุณครูน้ำตาลกันได้เลยนะครับไปกันได้เลย หามวลและ หาปริมาตรของของเหลว สวัสดีครับเด็กๆวันนี้กลับมาเจอกับคุณครูปลาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับคุณครูปลามีผู้ช่วยสอนนะครับเป็นคุณครูน้ำตาลนะครับ จะอธิบายเรื่องการหามวลและการหาปริมาตรของของเหลวนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับคุณครูน้ำตาลกันได้เลยนะครับพร้อมแล้วไปกันได้เลย
ค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูตาลกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์พื้นฐานสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหามวลและปริมาตรของของเหลวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในการหามวลของสถานะที่เป็นของเหลวนะคะเราจะใช้เครื่องชั่งนะคะในการหามวลของของเหลวนั่นเองค่ะซึ่งเครื่องชั่งในในที่นี้นะคะก็จะมีด้วยกันสองแบบก็คือเครื่องชั่งแบบนี้นะคะซึ่งเป็นแบบดิจิตอลนะคะก็คือจะมีตัวเลขขึ้นแสดงให้เห็นเลยหรือจะเป็นเครื่องชั่งแบบที่สองก็เป็นเครื่องชั่งแบบตาเข็มนะคะที่มันจะมีสเกลบอกว่าสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหรือเป็นแบบ ที่มันเป็นหนึ่งร้อยกรัมนะคะอันนั้นนักเรียนก็ใช้ได้แต่วันนี้ครูตาลขอใช้เป็นแบบเครื่องชั่งดิจิตอลแล้วกันนะคะอันที่สองก็คือบีเกอร์ค่ะนักเรียนนี่บีเกอร์อันนี้เราจะไว้ใส่ของเหลวนะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการหามวลนั่นเอง อันที่สามที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือของเหลวที่เราต้องการหามวลนั่นเองค่ะในวันนี้คุณครูตาลขอใช้เป็นน้ำเปล่านะคะทีนี้ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราก็จะนำบีเกอร์เปล่านะคะที่ไม่มีน้ำเนี่ยชั่งลงไปบนเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะจากนั้นอ่านค่าน้ำหนักของบีเกอร์เปล่าแล้วจดบันทึกไว้นะคะค่าน้ำหนักของบีเกอร์เปล่าแล้วเท่ากับห้าสิบแแปดจุดสาม กรัมนะคะ ห้าสิบแปดจุดสาม กรัม จดบันทึกไว้นะลูก ห้าสิบแปดจุดสาม กรัม การจดบันทึกไว้ ห้าสิบแปดจุดสาม กรัม อ่า นี่คือน้ำหนักของบีเกอร์เปล่านะคะ ห้าสิบแปดจุดสาม กรัม อ่า ทีนี้เราก็จะมาหามวลของของเหลวนะคะ ที่มีค่าหรือมีปริมาตรหรือมีอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราตวงน้ำไว้ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เห็นไหมลูก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นเราจะมาดูว่าน้ำที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเนี่ยจะมีค่าน้ำหนัก หรือมีมวลเท่าไหร่ เราก็จะนำน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเนี่ยเทใส่ลงไปในบีเกอร์ที่ชั่งไว้บนเครื่องชั่ง เทเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะมาอ่านค่าค่ะ ตรงเครื่องชั่งดิจิตอลนี้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ อ่านได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดจุดสาม อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม ทีนี้เราก็จะนำ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม ลบกับ ห้าสิบแปดจุดสาม ได้กับเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ลบกันเร็วๆ ทำการลบแล้ว น้ำที่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์ ไม่ใช่ค่ะ น้ำที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า กรัม อันนี้คือการหามวลของของเหลวค่ะ ค่ะ สำหรับในการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ในการหาปริมาตรของของเหลวได้หลากหลายรูปแบบนะคะ อันแรกนะคะ อันนี้นะคะ เราเรียกมันว่ากระบอกตวงค่ะนักเรียน กระบอกตวง อ่า เห็นไหม เห็นกระบอกตวงไหม อ่า กระบอกตวงนะคะ นักเรียนจะมีตัวสเกลบอกค่านะคะ ซึ่งมีค่าละเอียดมากนะคะ จะมีหลายขนาดนะคะ ตั้งแต่อันนี้ สิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็แบบนี้จะเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ นี่เราเรียกว่ากระบอกตวง หรือแบบที่สองเราอาจจะใช้ตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่า บีเกอร์นะลูก บีเกอร์ บีเกอร์เนี่ยมันก็จะมีตัวสเกลบอกเห็นไหมลูก สเกลเห็นไหมคะ สเกลบอก แต่ทีเนี้ยตัวสเกลเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความหยาบมากกว่าตัวของกระบอกตวงนะคะ หรือเราอาจจะใช้เป็นกระบอกฉีดยาก็ได้นะคะ ในการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ สำหรับวันนี้ในการหาปริมาตรของของเหลวคุณครูตาลขอเลือกใช้ กระบอกตวงนะคะกระบอกตวงแบบนี้คุณครูตาลจะมาหาปริมาตรของของเหลวของน้ำนะคะที่อยู่ในแก้วใบนี้นะคะว่ามันจะมีปริมาตรเท่าไหร่ เวลาที่เราจะหาปริมาตรของของเหลวก็คือเราจะต้องนำของเหลวที่อยู่ในภาชนะหนึ่งที่เราไม่ทราบค่าปริมาตรของมันนะคะเทใส่ลงไปในกระบอกตวงแล้วทำการอ่านค่าตัวเลขที่อยู่บนกระบอกตวงนะคะโดยให้อ่านในระดับสายตาเราจะไม่ยกขึ้นมาอ่านแบบนี้หรือเราจะจ้องแบบนี้ไม่ทำนะคะเราจะวางกับพื้นแล้วเราก็มองในระดับสายตานะคะเราก็ทำการเทค่ะเทลงไปตื้อ อ่านะคะเทเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ที่ระดับสายตาก็คือการที่เรามองไปตรงๆแบบนี้นะคะเราจะไม่ยกขึ้นมาแบบนี้เพื่อดูนะคะหรือเราจะไม่มองท่านี้ผิดนะลูกมันเป็นการดูที่ผิดการดูที่ถูกก็คือเราวางไว้แล้วเราก็ดูในระดับสายตานะคะโดยเราจะดูจากท้องน้ำท้องน้ำคือตรงบริเวณที่โค้งๆของน้ำอะค่ะว่ามันอยู่ตรงกับขีดเลขไหนนะคะอย่างอันนี้ นะคะมันยังไม่ถึงสี่สิบนะคะก็จะเป็นสามสิบแล้วก็นับขึ้นมา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าน้ำในกระบอกตวงอันนี้ก็จะ มีค่าปริมาตรอยู่ที่สามสิบเก้า นะคะอ่ะลองดูลองดูในระดับสายตานักเรียนดิ ใช่ไหม เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ อ่าระดับสายตานักเรียนเห็นไหมเห็นท้องน้ำไหมลูกเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมคะ อ่าเห็นป่ะชัดเจน อ่าเห็นไหมมันไม่ถึงสี่สิบเห็นไหมคะ อ่านะดังนั้นน้ำที่อยู่ในบีเกอร์หรือในแก้วใบนี้ นะคะมีค่าปริมาตรที่ สามสิบเก้า ลูกบาศก์ ค่ะแล้วก็มาสรุปสรุปบทเรียนกันนะคะในวิทยาศาสตร์น่ารู้วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สามนะคะเรื่องวัสดุและสสารนะคะในเรื่องของการหามวลและปริมาตรของของเหลวนะคะในสถานะของของเหลวมาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะสถานะของของเหลวนะคะเป็นสถานะที่มีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้มีรูปร่างเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุไม่ว่าเราจะเอาน้ำใส่ภาชนะแบบไหนน้ำก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างภาชนะนั้นนั่นเอง สามก็คือมันจะมีปริมาตรคงที่ สี่อนุภาคของมันจะอยู่กันห่างกว่าของแข็งนะคะทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นึกถึงเวลาที่เราเทน้ำใส่แก้วเห็นไหมคะน้ำสามารถไหลจากบริเวณขวดลงแก้วได้อย่างง่ายดายมากนะคะสุดท้ายระดับผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในแนวราบเสมอนะคะ ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของของเหลวก็เช่น น้ำทะเล น้ำดื่มที่เรากิน น้ำฝน น้ำส้ม หรือเครื่องดื่มต่างๆนั่นเอง ทีนี้ในการหามวลของของเหลวนะคะ ที่เราดูไปก่อนต้นคลิปนี้นะคะ ก็คือวิธีการเดียวกันเลยค่ะ คือเราจะต้องหามวล ได้จากการชั่งนั่นเอง ชั่งในที่นี้อาจจะชั่งจากเครื่องชั่งที่เป็นตาชั่งใช่ไหมคะ หรือจะเป็นเครื่องชั่งที่เป็นดิจิตอลก็ได้ โดยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่ง เช่นบีเกอร์ หรือภาชนะอะไรก็แล้วแต่ จากนั้นนำภาชนะเปล่านั้นน่ะมาชั่งหามวลแล้วก็บันทึกค่าไว้เหมือนตอนที่คุณครูตาลทำจำได้ไหมคะ จากนั้นเราต้องการ นะหามวลของของเหลวชนิดไหน เราก็เติมของเหลวชนิดนั้นใส่ลงไปในภาชนะที่เราชั่งแล้ว แล้วเราก็อ่านค่าที่ปรากฏขึ้น จากนั้นบันทึกผลค่ะ แล้วเราก็นำค่าที่ได้จากครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมาทำการลบกัน เมื่อเราลบได้แล้วมันก็จะได้ค่าของมวลของของเหลวชนิดนั้นนั่นเองค่ะ ส่วนในการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการหาปริมาตรของของเหลวก็จะมีกระบอกตวง บีเกอร์ ถ้วยตวง หรือหลอดฉีดยาได้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณครูตาลได้สาธิตการใช้กระบอกตวงไปแล้วถูกไหมลูก ดังนั้นถ้าคุณครูให้นักเรียนหามวลและปริมาตรของของเหลว คุณครูตาลคิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะทำกันได้ใช่ไหมคะอ่าสำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์วันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจะมาเจอกันในคาบต่อไปนะคะ แล้วเราจะมีเรื่องอะไรมีการทดลองสนุกๆอะไรมาฝากกันไว้เจอกันคาบหน้า
ไงกันบ้างครับ จบลงไปแล้วนะครับ คุณครูน้ำตาลนะครับที่มาเป็นตัวช่วยในการอธิบายนะครับ เรื่องสถานะของของเหลวนะครับ แล้วก็การหาหามวลของของเหลวนะครับ แล้วก็การหาปริมาตรของของเหลวนะครับเดี๋ยวคุณครูปาจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าสถานะของของเหลวนะครับ สิ่งที่มันมีหรือคำนิยามของมันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือสถานะของของเหลวนะครับ ก็คือมีมวลนะครับ เหมือนกันกับของแข็งนะครับ ต้องการที่อยู่และก็สามารถสัมผัสได้ ตรงนี้จะมี คุณสมบัติคล้ายๆกับของแข็งนะครับ สองนะครับ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนี่ที่แตกต่างจากของแข็งนะครับ ของเหลวสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามรูปร่างที่บรรจุ เราเอาไปใส่ขันมันก็จะเป็นรูปขัน นะครับ เราไปใส่โอ่งก็เป็นรูปโอ่งนะครับ มีปริมาตรที่คงที่นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ มีอนุภาคอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง ทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอนุภาคกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ระดับผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในที่ราบเสมอ บนผิวน้ำสังเกตดูรูปผิวน้ำสิครับอยู่บนผิวระนาบด้านบนไม่มีไม่มีนะที่น้ำอยู่ข้าง บนหัวเราไม่มีนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นน้ำทะเลน้ำฝนหรือน้ำผลไม้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูรูปของอนุภาคกันนี่ครับจะแตกต่างกันระหว่างอนุภาคของของแข็ง อนุภาคของของแข็งนี้มันจะจัดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบนะครับแต่นี่นะ จัดกันมันไม่ได้จัดกันแบบเป็นระเบียบมันจะวางอยู่ด้วยกันเยอะๆเยอะๆแต่อยู่ในสภาพที่หลวมๆไม่เบียดเสียดเยียดยัดสามารถให้ตัวหรือว่าเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้นี่เป็นลักษณะอนุภาคของ ของเหลวนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการหาค่ากันครับว่าที่คุณครูน้ำตาล สอนไปเมื่อกี้นี้นะครับเด็กๆจะเข้าใจมากหรือน้อยเพียงใดนะครับเรามาไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เป็นการหามวลของของเหลวนะครับวิธีแรกก็คือเตรียมอุปกรณ์ในการชั่งไว้นะครับสองนำบีกเกอร์เปล่าไปชั่งหามวลนะครับแล้วก็บันทึกค่ามวลจากนั้นเติมของเหลวที่ชั่งลงไปในกระบอกตวงบีกเกอร์แล้วนำไปชั่งอีกครั้งแล้วก็จดบันทึกค่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาค่าทั้งสองค่ามาลบกันเราก็จะได้ค่ามวลที่ถูกต้องนะครับทำไมต้องเอามาลบเพราะว่าครั้งแรกเราเอาบีกเกอร์เปล่าไปชั่งนะครับหรือว่ากระบอกตวงไปชั่ง มันจะมีเฉพาะค่าน้ำหนักของกระบอกตวงนะครับ เมื่อเราเติมของเหลวลงไปนะครับเราก็ต้องเอามาหักลบกันเพื่อที่จะได้ค่ามวลของของเหลวที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาปริมาตรของของเหลวนั่นเองนะครับก็ ใช้ของเหลวที่เราได้จากการคำนวณจากการหามวลเมื่อกี้ครับมาทดสอบโดยใช้อุปกรณ์การทดสอบก็จะมีกระบอกตวงบีกเกอร์ เข็มฉีดยานะครับมีหลายๆประเภทนะครับที่เขาจะมีสเกลบอกนะครับว่า มวลมีปริมาตรไอ้วัสดุที่เรานำมามีปริมาตรเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการหาง่ายๆการหาปริมาตรของของเหลวนะครับ จบลงไปแล้วครับกับการหามวลและหาปริมาตรของของเหลวครูปาคิดว่าเด็กๆคงจะมีความรู้และความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูปาก็จะ ขอตัวไปก่อนนะครับแล้ว เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูปาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคไหม โอเคนะครับบ๊ายบาย